โอ้ยหักได้ไม้สามลูก
เออสามรถเนาะ
อย่างนี้
ยังอีกสองผมบ่จักเนาะ
ยานอยู่
เพราะว่าไม้น้อยยังบ่เต็ม
ไม้น้อยมันเต็ม
อืม
ก็เอาอีก
โดยกะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะแวะลงมาเตาถ่านหาแม่เฒ่าค่ำแล้วก็อ้ายตุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องบ่ได้มาหาเพิ่น อ่าหลายมื้อเติบแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะก็บ่ได้ไปป่าไปดงดอกพี่น้องเพิ่นซีนไม้น้อยเนาะตัดไม้น้อยอยู่เตาถ่านนั่นแหละสองคนกับแม่เฒ่า โอ้แล้วก็ป้านางก็เพิ่น ตัดไม้พี่น้องป้าที่โตเพิ่นมาจูดอยู่เตานี่อีกแล้วเนาะ พอดีมาแล้วก็เห็นทางแม่เฒ่ากับไอ้ตุนเพิ่นตัดไม้เนาะเพิ่นพากันตัดไม้น้อยไว้ซ่อน เพราะว่าเพิ่นก็ได้หลายรถเติบแล้วเพิ่นแก่มาหั้นนะ กระตูบน้อยเพิ่นเนาะ <laughs> โดยแวะลงมาหาแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮากะบ่ได้ค่อยได้เข้าป่าช่วงนี้กะมีเฮ็ดเวียกอิหยังอยู่เฮือนเนาะ โดยเอาจังใดกะไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเนาะ อ่าติโต เปิดภาพมากะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องผู้มืดตึ๊บเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อซักเครื่องก็ยังบ่แห้งเลยพี่น้อง ปกติกะสิซักอ่ามือเนาะเพราะว่ามันฝนตกบัดนี้ มันนานแห้งเพราะว่าเผื่อเฮาไปตากมันบ่มีแดด ก็เลยไปปั่นอยู่เฮือนไอ้ธงเพิ่นเนาะ มีแต่ไปจ้างปั่นนำเพิ่น
เอายังผู้บ่าวใหม่บ่แม่นบ่
ฮะ <laughs> ปะซักมือกับบ่บ่บ่แห้งเนาะโอ้ว่าที่โต เตาถ่านปะนางมีนี่มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ ไม้ไม้แต่เป็นพี่น้องนี่ไม้แต่เนาะ มีแต่ต้นขดๆซื่อๆรวมกันเพิ่นมาจูดอยู่นี่อีกเลย ตอนแรกเพิ่นจูดอยู่เตาตัวนั้นเนาะ ว่าหนุ่งเสือแดงตัดไม้ ให้งาม <laughs> เอาสบายดีเด้อปะนางเด้อ
โดยสบายดี
ว้ามีแต่เครื่องงามๆเนาะ แบบนี้เลยฐานงามนี่
แม่นบ่
แม่แมน แบบนี้เลยเนาะ ตัดจากมือนี่ได้รถหนึ่งนี่
อืมสองมื้อ
อืมเก่งแฮงเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิดบ่
หาเอามาบ่หมดเด้ แม่น
ปะนางผู้เดียวตัดตัดได้ได้รถหนึ่งผู้รถป้ายผู้เนาะ <laughs> เก่งแท้ โอ้เพิ่นเอาเลื่อยดึง
เลยดึงใหม่บ่ใหญ่
เครือนี่งามงามเป็นฐานนะ
แม่นดังกองแกงกองแกงเลยจ้ะ
มืออาชีพได้นี่ <laughs> รู้จักเบิดพี่น้องว่าว่าไม้ตัวใดแม่น
มือสิ ไปจังวัด
ไม้ตัวใดขี้ลายเนาะไม้กระเด้าสร้างนะเวลาเฮาจูดแล้วถ่านถ่านแตกเนาะปะนาง
แม่กระดาษสร้างอะ
บ่มันบ่แม่นได้ว่าอันมันแตกเป็นภายนะมันมันบ่อยู่เป็นก้อนหั้นนะ เวลาเฮาขวัดออกมานะ
อัน มันอันนั้นโทษ
แม่น
มันบ่งาม
มันบ่อยากงามหากว่าเอาเบิดแต่เก่ามันบ่อยากมีไม้ได้ แต่เฮาบ่ฮู้หม้องตัดหั้นนะ อันนี้มีหมู่หลายคนเนาะไปตัดหมองไกลๆเด้
ฮอน มีแต่เครือเงงกงะงะ
เพิ่นเพิ่นตัดแบบนั้นเลยพี่น้องเด้เนาะสั้นๆนะ
แม่น
เอาไว้ฮอนไว้อันนั่นอืม
ปกหลังเด้ ไม่ใหญ่มีแล้วก็ปกหลังให้มันเพียงกัน
มันก็บ่ได้เป็นเนื้อไหม้หยังดอกพี่น้องนี่แบบนี้แหละเนาะ
เป็นเนื้อมันออก
เนื้อ มันมันอันนั้นเนาะมันบ่มีแก่นหั้นนะ มันแก่นบ่ใหญ่มันบ่มันบ่แม่นไม้อัน
กล้าดีแท้ๆได้ไหม
แต่ว่าก้าเนาะ บานาเพิ่นก็มาแล้วก็มาบั้นอยู่ในนี้อีก บัดมันเป็นถ่านแล้วก็บ่ฮัก เป็นถ่านก็เอาไปปกหนาเลยเนาะเครือนี่
แม่น
เหือแตกเลย เหือเต็มหนาพี่น้องตัดไม้ก็โอ้ โห เพิ่นใส่เลื่อยดึงผู้เดียวเลยน้อยพอดีงามเนาะเลื่อยเนาะ
อยู่ป่าก็ดึงพอเดียวว่าสิแล้วละติ
อืม
ตัวใดเอาขึ้นกองได้ก็เอาขึ้นตัวใดเอาขึ้นบ่ได้ก็ตัดเลี่ยนปกหลังมัน
โดย แม่นแม่น อยู่นี่นะบ่ได้จูดแล้วบ่หรือว่าจูดคือกัน
จุดหั่นแหละ
เออ
นี้นี้จากงานงานลาตีนสึก่อนเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าป้าบ่อยากไปเด้
โดย
ไม่ลำเกียงกินป้าหน้าตูบหน้าโปอยู่
เออมันน้ำเกลี้ยงจะจูดเตานี่แม่นบ่
เออ
เออเพิ่นเลยบ่ได้ไปเลย
ไอ้ทองบัดเอามาให้แม่เฒ่า
เออ
เออ
เลยบ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้หน้าอันไข่ว่ะ
ไม่ได้ไป อย่างอายคนกับวันนี้
แม่นเนาะ
เนาะคนมันหลายสิไปได้ได้วะไปก็สิไปเกางอกแงกปลาลิงแล้ว
อืม แม่นแหละ หน้าไข่หน้าพองอยู่เนาะ
เออ
ตัดใหม่ตามเคยพี่น้องเอ้ยผู้
ขนาดไอ้ตูนกันยังอะต้มน้ำห้อนอาบ
แม่น มันหนาไข่ได้น้ำเกลี้ยงที่กัดนะ
เออ
ให้เพิ่นตัดใหม่กับพี่น้องบัดนี้ อ้ายุงคือสิหลายเลยยามตอนยามแลงนี่อยู่ใกล้ป่าเนาะ แต่เก่าก็หลายหลาย แต่ว่าเฮาก็ชินกับการยุงกัด <laughs> อ้า แม่เฒ่าเพิ่นกะ ตัดเป็นตัดป้าแม่เฒ่าคือเอาโดนใหญ่แท้สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดย ว่าติโตเอาโดนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ไอ้ตุนสบายดีไอ้ตุน อืม ตัดเครือพี่น้องเอ้ยพวก แม่เฒ่าก็เอาเครือคือกันเนาะแม่เฒ่าเนาะ คิดว่าอันเอาไม้อันนั้น
เธอดาว
เครือก็เอาอันไม้น้อยรวมกัน
เธอได้ไง
บ่ บ่แม่เฒ่าเห็ดเมาเครือเลยเด้เนาะ
เธอได้ยังไง
<laughs> เพิ่นเอาผ้าตัดเนาะอันนี้ มันบ่ได้แข็งเครือคันอ่อน
ได้ว่าเป็นเจ้าเธอได้ชนะ
อืม
มันอ่อนคือ
ตัดสั้นๆแล้วเราก็ไปปกเทิง เครือนะเวลาเราตัดนะอ่อนเนาะแต่ว่าเป็นถ่านนะงามๆเอาไม่เฒ่าบ่ปลูกมังอึนะเลย
อืมอ๋อ อืม
เออ
ไม่ใช่
เพิ่นปลูกไว้พี่น้องพอได้กินยอดเนาะ
เออโอ้ไม่ได้กินเนาะ
ยามฝนจะหน่อยนี่หน่อไม้ออกนี่แกงให้หน่อไม้แล้ว
อะไรนะ ได้แกงเชื่อไหม
แม่น ฮอนไว้จักรถได้รวมเบิดนี่นะ
โอ้ยหักได้ไหมสามลูก
เออสามรถเนาะ
อย่าง
ยังอีกสองผมบ่จักเนาะ
ยานดิ
เพราะว่าไม้น้อยยังบ่เต็ม
ไม้น้อยมันไม่เต็ม
อืม
ว่าเอาอีกไม่อื่นยัง
ช่วงนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็ไปตัดอันไม้พี่น้อง
ยังเต็มด้วยบ่
อืมโดย ตัดแต่ไม้แล้วเฮ็ดแนวอื่นก็แฮ่งอันนั้นเนาะอยู่ในห่มเนาะแม่เฒ่าใครแน่
เดี๋ยวผมเลย
ไปโลกาเพิ่นไปบ่ไหวพี่น้องเพราะว่ามันแดด
เอออยู่ไป
มันอยู่ในกลางเดิน
อยู่ไปอยู่ไปมีไหว
อืม มันอยู่ในกลางเดินบัดเวลาอันแดดมาผัดเป็นวินแน่เนาะ
ยันที่นี่
เพิ่นไปบ่ได้มีแต่ตัดไม้ ไอ้ตุ่นเพิ่นลกกาเป็นบ่ จะลกเป็นบ่ บ่เป็น <laughs> บ่เคยลกบ่เออ คิดคิดว่าเพิ่นเคยลกกา ผู้บ่เคยอีหลีก็บ่ได้เป็นเนาะแม่เฒ่าเนาะ เพราะว่ามันดึงออกมาแล้วยันหักคอกาเพิ่นเบิด
แม่
เฮาก็บ่ได้มีนาบ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่าเฮียนตั้งแต่น้อยพู้
โอ้ยเห็น
จังจังเป็นนะ
กับนี่โลกาไว้ใช่ไหม
แม่นเพิ่นลกไวๆ
ก่อนนั้น ที่ยังน้อยเคยไปดำหน้าแต่คำชา
อืม
มันดำมันโลกาไว้ไปดู
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นเห็นเนาะ
เห็นนะมันให้ปลานั่นไปค่อยจะก็ลงมาดำหน้า
เออ โอ้ยอ้ายพามีเพิ่นบ่แม่นเดี๋ยวนี้ได้เพิ่นลกนะ ตั้งแต่น้อยๆจนลืม
ใจน้อย
แล้วยังกินข้าวไหมเฒ่า
โอ้ยแกะอันหอยนั่นเลย
อืมออมหอยบ่
เอาหอยนั่นชื่ออัน มางานดี ชื่อไว้เพิ่ม
อืม
ไว้เพิ่มเพิ่ม
มีแต่เครือกับอันนั้น
เออ ว่าเพิ่ม
<laughs> ไอ้ตุ่นเป็นยังได้คือยิ้ม <laughs> อารมณ์ดีเนาะตัดใหม่ก็ยิ้ม <laughs> เจ้าก็เจ้าก็กินอยู่บ่ออมหอยน่ะหรือได้ยังได้ยังกินจ้ะนะ
เพิ่ม แต่ได้กิน
บ่มีบ่ยังบ่ได้กินอืมคิดว่ากินอันออมหอยนะแม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นออมหอยอันใส่บอนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอาใจบ่
เจ้าเอามาแต่ใส่บอนนะ
เอาไปโชว์นะ
อืมมีมีฮอดบอนเนาะ
มันโดนเบิดเลย คนไม่เอาได้คือก็
เครือนะเวลามัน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 เหี่ยวเลยตัดยากเนาะ
อืม
ตอนยังเป็นน่ะตัดง่ายง่าย
มาแห้ว มาแห้วแล้วได้
อืม ตัดไว้ตัดไว้เวลาอันกองสบาย
นี่ก็ไปอีแล้ว
อืมมื้ออื่นก็ไปตัดไม้คือเก่าเนาะ
ไม้คือเก่าแหละ
มาก็บ่เห็นเพิ่นดอกพี่น้องมีแต่เพิ่นไปตัดไม้แต่เช้าเนาะแม่เฒ่าเนาะ ไปแต่เช้าเพิ่นน่ะเพราะว่า ไปสวยหลายแดด
เช้าไปดูเช้าเถอะ
สัตว์ลงหลุมแท้ไหม <laughs> ไผคนลงหลุมแท้ อย่ามันตกหนอง ตัดผ้านะขาดไว้แต่ว่ามันมันอยากลอยแขน มื้อนั้นก็พาอ้ายตุ่นเพิ่นไปสอนพี่น้องไปนำกัน หาคนไปถามเนาะมื้อนั้นเนาะมื้อแรกผัดป้าได้หลายแท้ปันกันผู้หลายเติบนะ
เออมันยังคือ
แม่นแม่เฒ่าก็เฮ็ดได้กินมื้อนะ
เด็กไทยกับอ๋อกินนั่น
เออบัดบัดไปต่อไปต่อไปผัดบ่ได้
เจ้าว่ามันมุกมันไม่จัก
อืม ตอนแรกนะพอได้กินนะ อืม เขาคิดว่าอีหยังขาวอันนั้น <laughs> ตัดมงคลน่ะก็ได้เลย ตัด เออปงใส่หั่นก็ได้มันจังขาดไว <laughs> มันหยาบตัวนี้น้อยๆเนาะแต่ว่านั่นนั่นนั่น จะคืออันยังเนาะแม่เฒ่า เอาบัดบัดไอ้ตุ่นเราอาบน้ำไม่ใช่ซะอาบอยู่ทั้งเฮือนคือกันบ่ เออคิดว่าอาบอยู่หนอง ห้ามว่าคิดว่าเพิ่นลงต้นอยู่หลุมเลยบ่ะ <laughs> เพิ่นอาบน้ำฝนเนาะ
บอก
น้ำฝนน้ำอันนั้นบาดาลอยู่ในอยู่เทิงหมดเลย
เคยตัดวานนี้ได้เคยยังไงนะ
อืมได้ตัดเครื่องกลางเลยหมองมันขดนะ
อืมตัดถึง
ปงใส่จังบ่ลอยแขน มากับพอดีเจอไอ้ตุนเพิ่นตัดไม้เนาะพี่น้องตัดไม้ตัดเครือไว้ ซ่อนเตา ปะไว้ด้นก็ตัดยากได้อนี่
เยอะไหมมันยาก
อืมมันหยาบ
ยาก
แม่เฒ่าตัดผู้เดียวก็มีแต่ใส่ผ้า <laughs> ใส่ผ้าเอา
ปะ ปะ
อืม
มันคาดไว้เลย คาดไว้แล้วคือคัน
แม่น
มันอ่อน จ้า
เออเพิ่นเพิ่นตอกลักบ่แล้วเนาะคิดว่าไว้เฮ็ดลัก อยู่คนละหม่องเลยใหม่กันเนาะ <laughs> ย้ายกันไปตามบันแคม
แค่มันจ้ากัน
<laughs> แคมเนาะ อยู่นี่แล้วก็มาฮอดที่เลยพี่น้องเลย
ที่ยายกันไป
<laughs>
ที่จะคือต้องคือนอน
คือว่าวันนี้แหละพอดีตัด
ถ้าบอกคือคือได้มันอ่อน
ผ้ากับเข่าได้ผ้าเจ้านะ มันยังใหม่เนาะ
อืม
ถ้าเก่าแล้วก็ หยาบ โอ้บาทเดียวเลยขาดเลย ปะนามเพิ่นก็ตัดอยู่ทางพุ่นเนาะ ใกล้กันเนาะ ชาวเพิ่นก็อยู่ทางสวนน้องพี่ ผ้าจะมีสองดวงเนาะ
พระนิชามดู
สามบ่อืม
ดูนั่นก็
สามสิตัดเนาะของไอ้นา
คือบุญฮะจะมาฮือ
อืม สบายมีผ้าแล้วก็ตัด
อืม
เพราะว่า
ชามคนชามดู
เอาเลื่อยดึงเพิ่นว่าดึงได้ได้สองคนเนาะ <laughs> เอาผ้าตัดไว้กลัวไหมเท่าอะ
เออ อันเลยพา
เอาไปตัดอยู่ป่า
มันนั่งคาด
อืม ไปตัดไม้ก็พ่อพี่น้องย่างไปแต่เช้าๆเนาะแม่เฒ่า
นะ
<laughs> มาอีกพี่น้องไปมาอีกถือว่าแบบแม่เฒ่าก็ยังว่าย่างได้เลย
โอ้ย่างกะ
แม่น
ไปก็มียี่ห้อมากก็มียี่ห้อ
อืม
ไปได้เช้านี่แห้งมียี่ห้อ
เพราะว่าเฮาบ่มีรถอีหยังเนาะ
มา อืม
เพิ่นย่างไปแทบทุกมื้อเลยนะพี่น้องไกลเติบได้
อืม
ตั้งแต่เฮือนนี้หาป่านะเท่าใดโค้ง
ใจเจ๊
ขี่รถจักรไปก็โดนเติบจังฮอดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม เรื่องเงยางคือจ้าก็ยังหึงเลยได้
ย่างไปแต่เช้าๆเพื่อฮอดเพื่อมาอีก ย่างไปนำกันพี่น้องสามคนไอ้ตุนก็ไป
เออยังไปยังกันอยู่แล้วนี่
อย่างไปเรียนกันสามคนเนาะ <laughs> อย่างก็ไปกลับมาพอแห้งแหละ
ไปมา มาเช้าดิโอ้ยมือ
หมองตัดกับไกลนี่เนาะ
มาถึงนายชายที่เช้าไปรีบถึง
อืม ถ้ามือได้แดดแห้งคักแล้วเนาะ
อืม
เพื่อฮอดพี่น้องบัดมือได้แบบมันแดดแห้งหลายกะ
ไปรีบทิ้งอย่างนี้มา
อืม ไอ้ตุนก็ตัดหลายๆเลยเด้ ผ่าตัด ตัดดีๆได้ยันถือแขนเจ้าของ <laughs> ยันถือขาตัวเองเนาะ ตัดซอยไม่เท่า ได้ต้นน้อยๆ ตัดให้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นไว้แซม ใส่ปากเนาะอันนี้จะเป็นปากจูด อืม หาก็ได้สามโหลดเนาะพื้นเพิ่นก็
อาจจะได้ทำลูก
สามโหลดหลายเติบนี่เนาะ
ทำลูกกับลูกมีเต็มคนเดิมค่ะ
เออบางโหลดก็บ่เต็มปานใด
อืม
เพื่อนสิเต็มก็หลายหลายมือเติบแล้วไปตัดเนาะ
เออเคยจะเจอที่
อืม
นี้ อืมอันนี้เสียเนาะ เลือดทีหน่อย
อืม
เลือดแดงยังไม่ได้
อืม
ไม่น้อย ทำนั้นทำนั้นเถอะ เต็ม
แม่นไม้ใหญ่หันเต็มไว้เนาะ
อืมไม่ใหญ่
อันนี้ไม้น้อยเฮาตัดบ่ได้เนาะไม้ใหญ่ก็ได้
ไม่น้อยนะเขาตั้งได้ไม่ใหญ่ไม่ไงตั้งใหญ่
อืม เผื่อสิตัดได้ต้นหนึ่งเนาะไม้ใหญ่ก็
โอ้
ไอ้ตุนเพิ่นก็ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ยที่ตัดที่ตัด
ตัดได้แต่ไม้น้อย <laughs> โอ้ ไม้ใหญ่ก็ต้องดึงสองคนอีก พอดีมาเจอเพิ่นตัดไม้พี่น้องเอ้ยน้องราตรีก็ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ชีวิตเพิ่นเนาะแต่ละมื้อเพิ่นก็เฮ็ดทานไปนี่แหละ จุดถ่านเผาถ่านพี่น้องอาชีพประจำวัน <laughs> สามนาลานเนาะสามคน ลูกหลานพี่น้อง มีแต่เครือทั้งนั้นเลย เดี๋ยวน้องราตรีก็สิหายทางแม่เฒ่าเพิ่นตัดไม้ก่อนพี่น้อง ไอ้ตุนเพิ่นก็พออันนี้ก็สิเป็นเครือเนาะ เป็นถ่านนะงามงาม ป้านางก็ตัดเอาแต่เครือ เพราะว่าตัดไม้นะมันสิ แข็งกว่าเนาะเครือนะเฮาได้ไว เพิ่นก็ตัดไม้สองคน ซอยกันเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เตาถ่านนี่แหละ กับไอตุนเพิ่นตัดไม้เผาถ่าน <laughs> อากาศป้าพี่น้องครึ้มฝนคือฝนสิตกเลยเนาะ มืดไปเบิดเลยท้องฟ้ากะ โอ้เพิ่นย่อไม้ไปใส่เตา เอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี